สวัสดีค่ะ มาดูหิมะ ตอนกำลังจะละลายนะคะ หิมะตอนกำลังจะละลายก็ ลื่นพี่น้อง ลื่นมากเลยจ้ะ เดินก็ต้องระมัดระวัง ไม่งั้นล้มหัวฟาด ตอนฝนตอนตกใหม่ๆก็สวยอยู่จ้ะ รถขับยากมากเลย โอ้ หิมะกำลังละลาย น้ำแข็ง ต้องเดินระวังมาก เมื่อวานข่าวออก ไปโรงพยาบาลหลายคนเลยจ้ะลื่นล้ม ลื่นล้มเข้าโรงพยาบาลหลายคนเลยเมื่อวานนี้ อุ้ย เดินไม่ได้เลยจ้ะ คอยจะจะลื่นล้มหัวฟาด ดูตรงทาง ก็ละลายบ้างแล้ว ละลายกลายเป็นน้ำบ้างแล้วเยอะแยะเลย แต่ยังเดินไม่ค่อยได้เลยจ้ะ อันตรายมากเลยพี่น้อง ล้มหัวฟาดหลายคนเลยจ้ะ ลื่น หิมะลื่นมาก ล่มแขนหัก หลายคนเลยจ้ะเมื่อวาน เป็นน้ำแข็งลื่น ขี่รถมา ขี่รถมา น้ำหิมะไหลลงมาจากหลังคา ลื่นมากค่ะ เคยล้มแล้วหลายครั้งค่ะ อันตรายมาก ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ